ผมเข้าใจแล้วที่คุณบอกว่าคุณหลงทางมา ผมรู้สึกสงสารและเห็นใจคุณเหลือเกิน ที่ต้องมาเผชิญข้อกรรมแบบนี้ คุณต้องการใครสักคนหนึ่ง ที่เข้าใจ และสามารถปกป้องคุณได้
ในชีวิตฉัน ก็ต้องการเพียงเท่านี้แล้วค่ะ ความจริงใจ แล้วก็ใครสักคนที่ดิฉันพึ่งพิงได้
ผมเสียดายเหลือเกินที่ผมมาพบคุณช้าเกินไป ผมต้องการเป็นคนคนนั้นเหลือเกิน แต่ผมไม่อาจจะทำในสิ่งที่เรียกว่า ทรยศกับครอบครัวของผมได้
คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นนะคะ
นี่ก็ใกล้จะเช้ามืดแล้ว ผมต้องขอตัวไปก่อนละ ผมขอตัวไปพักผ่อนสักสองสามชั่วโมง จะได้มีแรงเจรจาเรื่องธุรกิจพรุ่งนี้เช้า แล้วผมจะฝากจะขับรถไฟเที่ยวค่ำเลย ยังไงถ้ามีโอกาสบ่ายๆนี้เราอาจจะได้พบกันอีก ในเดือนหน้าผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กรุณาอย่าทำแบบนั้นนะคะ ดิฉันไม่ใช่โสเภณี
นี่ไม่ใช่เงินค่าตัวโสเภณี ผมอยากจะให้คุณรับไว้ ในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง ที่มอบให้กับเพื่อนคนหนึ่งไว้ใช้จ่าย ยามที่เธอคนนั้นกำลังหลงทางอยู่ ผมจะดีใจมากถ้ากลับมาที่นี่อีกครั้ง และพบว่าคุณยังหลงทางอยู่เหมือนเดิม บางทีระหว่างทางที่ผมกลับไปเชียงใหม่ ผมอาจจะหาลู่ทางที่จะพาคุณออกไปจากทางที่คุณหลงได้ กลับก่อนนะครับ รู้จัก
ค่ะ ฉันจะคอย ถ้าสิ่งที่คุณพูดนี่คือความจริงใจ แต่เชื่อใจผู้ชายได้ ก็พ่อกับพี่แม่ยังทำวิมานเมฆาซะล่มสลายเลย ชีวิตฉัน อืมพรุ่งนี้อาหารเช้าเนี่ยฉันขอสั่ง breakfast ชุดแบบ continental แล้วกันนะ แล้วก็เสิร์ฟชาแทนกาแฟ ทานกาแฟมากๆเนี่ย <laughs> มันทำให้หน้าเหี่ยวไวจริงๆเลย เออ น้ำส้มด้วยน้ำส้มใช่แน่นอนต้องอย่าลืมนะจ๊ะ แล้วก็ อาหารกลางวันฉันก็ขอเป็นข้าวผัดอเมริกัน แต่นี่ข้าวผัดอเมริกันของฉันเนี่ยต้องพิเศษนะ ใส่ลูกเกดเยอะๆ ถ้าไม่พิเศษมาแล้วก็ฉันให้ลงไปทำใหม่จริงๆด้วย เอ๊ะแล้วมื้อเย็นล่ะมื้อเย็นฉันจะทานอะไรดี ซุปข้นหอยลายเป็นไง อืมซุปข้นหอยลายกับเนื้อแกะ อบกับมันบด อือหือมันบดเนี่ยบอกกุ๊กด้วยนะเธอว่าต้องให้เขาใส่เนยมาเยอะๆถ้าใส่เนยมาน้อยแล้วก็บดมาไม่ละเอียดแล้วก็ฉันจะลงไปสอนกุ๊กเองจริงๆด้วย แล้วของหวานล่ะ ของหวานที่นี่อะไรก็ได้แล้วกันของหวานที่นี่ก็อร่อยหมดเลยนี่นะ เอออย่าลืมไวน์ด้วยล่ะ ไวน์แดงสำคัญมาก อืมแล้วเธอเข้าใจที่ฉันสั่งไหม
เข้าใจครับ
อืม
เนี่ยครับ
อะไรอ่ะ
บิลค่าอาหารครับ
ก็ทำไมไม่เก็บพร้อมค่าเช่ารายเดือนล่ะ
โอ้โหก็เจ๊เขาบอกผมว่าคุณน่ะเล่นติดเขาตั้งสองอาทิตย์น่ะ เนี่ยแล้วเนี่ยมันก็คนละบัญชีด้วย ของเก่าถ้าคุณไม่จ่ายของใหม่เขาก็ไม่ยอมให้คุณสั่ง
ไหนดูสิ อ่ะ พอค่าอาหารสองอาทิตย์พอดีเลย ค่าทิปของเธอก็เอาไว้เก็บปลายเดือนแล้วกันนะ อืมไม่รู้ทำไมที่บ้านฉันยังไม่ส่งเงินมาสักที เดือนนี้ส่งมาช้าจริงเลย มันก็น่าจะช้าหรอกนะ มันก็มากโขอยู่ ชื่นใจจัง ค่าเช่าห้อง ค่าอาหารของเดือนหน้า ฉันต้องทำได้ ฉันต้องทำได้